ไปสลายรู้กับ ว่ากับมีเสร็จแล้ว ตัดไปโดยการเสร็จแล้วเอามาขึ้นวันนะครับก้องเองเอาไม่ได้
はい、สวัสดีค่ะ皆さんこんにちは、はずきです。今日は、今パクパナン市にやってきています。パクパナン市のタイマンカラランというお寺にいます。今日は9月17日、タイでいうと短文という、お祭りのような日なんですが、日本でいうとお盆にあたります。日本のお盆は8月ですが、タイでは9月11日から20日、約10日間かけて行われます。そして今皆さん見てください。すごいたくさんの人がいます。こちらはお寺が見えます。人がたくさんいます。でですね、皆さんちょっと気になったと思うんですけど、この大量の食べ物たち、なんだろうっていうと、実はこれ、ご先祖様や戦争で亡くなった方たちに届けられるお供え物
ครับ
なんです。
สำหรับนะครับการ
この後、お寺の方でお坊さんによるお経読みが行われるそうなので、ちょっと行ってみましょう。私も参加してみたいと思います。
ครับ การก็วัดนั้นนะครับ ไม่ไปไหนกันตั้งไว้แล้วก็อยู่กันตรงนั้นนะครับ ครับ รู้สึกว่าวัดไทยมังคลารามพวกเรานี้ก็ อาจจะเลื่อนเข้ามาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ฐาน มาอยู่นะครับเราก็เรียกแค่การยางนะครับ กับทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้มาจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องนะครับทุกๆฐานบางทีมาจากไหนจากกรุงเทพ รวมทำบุญอนุโมทนาบางทุกคนนะครับเรียนเชิญทางด้านซ้ายมือผมนะครับที่ตรงหน้าผมนี่ก็
はい、ではこれから中に入っていこうと思います。人が話し始めてるのでちょっと急ぎますね。
สำหรับ
เที่ยวหรือมา
ทำเรือปลานะครับ
ยักมาว่าพวกมึงไปมาตัวกู
ทำบุญกับเรือปลานะครับไปได้ประกวดก็
ยัก ร้อนมันไม่เองตายร้อน
สงข้ามหนองโจ้งหนองโจ้งหนองโจ้งให้ทำให้ลูกต้นครับ
เดี๋ยวนี้กับลูกตกใจนะ โอเคเราลูก
ครับ คุณยังกล้าพุทธโยนะครับการทำของบุญนี่เป็นทุกอย่างยิ่งนะครับ
ちょっと見てください。
กลางละนิดกลางละน้อยแต่เราสร้างต่อไปเราสร้างไว้เรื่อยๆนะครับ เพื่อมอง
ขอบคุณนะครับ
นะครับ ไม่ได้เป็นเทวดาครับไม่ได้เป็นนิพพานครับเป็นเทว
ท่านนายกนะครับท่านนายกนายกครับ บอกผมดูไปว่าดูว่า
これは皆さん
แม่ผมนั่นนะครับมาหลวงมันมีการต้องจีนแต่เด็กได้ผม
各自お家からお弁当を持ってきてお坊さんに食べてもらう
ที่ต้องจีนแต่ดูตัวมาอย่างนั้น
というものです。後で
มาอย่างนั้น
お坊さんが食べ終わった後に
เดี๋ยวที่เป็นต้องจีนมาตามพระอาจารย์ที่ว่าชุดยาบา
みんなで親戚で集まってこのお弁当を一緒に食べます。
อย่างนั้นจะบอกครับ
たくさんありますね。
ผมลูกแม่ลูกครับ
すごい。
แต่นี่เด็กตัวนี้บอกว่าได้ครับรับอยู่เด็ก
お坊さんは今日は斜め
เอาละครับขอบคุณมากด้วยความเคารพนะครับทุกท่านขอบคุณทุกท่าน
斜め
นะครับ
本当にたくさんありますね。半分の場所で皆さんお金をお供えしている場所ですね。このように係の方がお金を集めています。はい、ではこちらパッパナン市の市長さんです。
เดี๋ยวพอที่นี้ต้อง
今日はこんなにたくさんの方がイベントに来ているんですけれど、これはどういったイベントなんでしょうか。
เสียงอะไรบ้างกลัวจะไม่ได้ยิน
เป็นงานอะไรไม่เป็นยังครับ
ครับด้วยบริบทของพื้นที่ตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกเนี่ยวัดไทยมังคลารามเนี่ยเป็นศูนย์ยึดเหนี่ยวในการทำประเพณีวัฒนธรรมทางศาสนา เราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งทุกปีในวันนี้เนี่ยจะมาทำบุญกัน ปีละ1 ครั้ง และจะเป็นจุดนัดหมายที่จะมาทำกิจกรรมทำบุญเขาเรียกว่าทำบุญส่งให้ กับบรรพบุรุษให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลไป
อ๋อโอเค
ありがとうございます。
บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ทุกตัวดีแล้ว อีเมยาวแสดงไว้ดีแล้ว อีเมนิสักการะ ตังธัมมังอภิปูชยามิสงกาเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะของนี้ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาตายา ติสรเนนาสมา ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาตายา ติสรเนนาสมา ปัญจศีลานิยาจามา
ความตายเราจะบอกว่าเราไม่กลัวตาย เพราะเราเกิดมาแล้วเราต้องตายทุกคน แต่เมื่อถึงเวลาที่จะตายจริงๆไง โยมก็ไปโรงพยาบาลกันทุกคน ไม่มีใครบอกเดี๋ยวนอนตายอยู่ที่บ้านเลย พอถึงเวลาที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเดินไม่รอด เราท่านทั้งหลาย ก็ต้องไปโรงพยาบาลไปรักษาไปกินยาตามวาระของโรคภัยไข้เจ็บนั้นๆฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลาย
ทุกขวินาสายา ปาริตังปลูทมังคลัง วิปติปฏิภา ยา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพภยวินาสายา ปาริตังปลูทมังคลัง วิปติปฏิปายา สัพพสัมปติสิทธิยา
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตมนัง
โหนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจาติวิตังเตนตุกิปังปาเปทโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินา กากิปังสุลเปเจวะตันอุปาทานาเจตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมามังนัสสันตุสัพปตาเยวายัตตาจาโตภเว อุชูจิตตังสติปัญญาสัลเลโกวิริยมหินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเม นาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกาปุตโตจาสังโฆนาโตตาโรมามังเตโชตามานุปาเวนะมาโรกาสังลา
はい、じゃあ今お経のお唱えが終わった後に皆さん
ทีมงานผู้นำชุมชนและคณะกรรมการวัดนะครับช่วยจัด
พี่ชาวไปตักมั่งไปเดี๋ยวถือให้ ถือให้ถือให้ถือให้ เอาพี่ยังให้พี่ชาว ไปพี่ชาวตักบ้าง พี่ยังไปยืนก่อน ยกทูหัว สามพอ
ภาชนะรวมรูปแบบ ว่ากับติดเสร็จแล้ว ครับไปโปรยทานเสร็จแล้วเอามาขึ้นกันนะครับก้องเองเอาไม่ได้ ก้องเองเอาไม่ได้นะครับไปไหนก็เราไปโปรยให้กัน เราไปโปรยตั้งนั้นนะครับภาชนะไม่ใช่ก้องเองรู้ชุดกับพิษไม่ใช่ก้องเองเดี๋ยวเอามาแต่บ้านเอามาขึ้นกันนะครับเอามาขึ้นตรงนั้น ครับ ใครไม่มาวัดที่ตุ้งอะไรเดี๋ยวก็ว่างเองเอาเดียวจอไม่ใช่มีภาชนะเป็นไส้ตุ้งปฏิ
เอาโอเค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 นะโอเค โอเคโอเคเลยโอเค โอเคโอเคเร็วเร็วเร็ว
กันครั้งเราเรียนไม่สนใจเลย ครับเพลงครับไปหมดแล้วครับเพลงครับไปหมดแล้ว
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่